กราบสวัสดีจ้า เบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจนะจ๊ะ มื้อนี้กะมาฮอดป่าอีกแล้วจ้า มาฮอดป่าอีกแล้ว มานำหาแม่นางคงนางไปแต่เช้าพุ้น มาบ่ทันอีกแล้ว มื้อนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็ขี่รถมาเนาะ คันได้ว่าคนหมานพี่น้อง แต่เบิ่งนะจ๊ะ เห็ดละโงกเหลืองเนาะ มาจอดปุ๊บแล้วก็เห็นปั๊บโลด โอ้ย วาสนา กาดำ เห็นเห็ดละโงกเหลืองนะจ๊ะทุกคน สิให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ นี่ทุกคน เห็ดละโงกเหลืองน้อย จอกดอกเนาะ และนี่ก็ดอกมันจอกดอกน้อยหนึ่งนะทุกคนเนาะ สูตรเก่าสูตรเดิมจ้ะ บ่ถือมีด บ่ถือมีด บ่ถือกระต่ายอีกนะจ๊ะ นี่ ไข่น้อยมันทุกคน โอ้ย น้อยมาเจาะอยู่เนี่ย นี่ทุกคนเห็นไหม นี่ก็หนึ่งดอก เหลืองเออเหออยู่นี่จ้า สวยเด้ แต่ว่าแมงไม้กินไปแล้วครึ่งหนึ่งเนาะ เก็บก่อนเนี่ย ได้แล้วสามหน่อน้อยหนึ่งเนาะ คือสิหมู่มันก็คือสิมีอยู่แต่ว่าเนาะทุกคน หรือแนวใด ไปเลาะหากันเด้อทุกคนเด้อ ฝากติดตามด้วยว่าเราจะได้เยอะแค่ไหนเนาะ กับการเก็บเห็ดเช้านี้ นี่ทุกคน ไข่มันจ้า ไข่เห็ดละโงก เนี่ย อุ้ย หลายแฮง ทีเดียว ไข่เห็ดละโงกพี่น้อง โอ้ย เฮ้ย โอ้ แจงจิริตแมงจิรอนี่ก็มากินแล้วนี่ นี่แหม่ ไข่เห็ดละโงกพี่น้อง อุ้มจุ่มหน่อยหนึ่ง ถ้ามันบานนี่ก็คือหลายนะ แต่เฮาจะบ่ไว้ให้มันบานเนาะ เพราะว่าคนเลาะป่าหลายแฮง คนเลาะป่าคือหลายแฮง เฮาก็เลยจำเป็นที่จะต้องเก็บนะจ๊ะทุกคนเนาะ เก็บเลยจ้า เพราะว่าเขามาเลี้ยงงัวนี่ก็หลายแล้ว เฮาก็เลยสิบ่ได้กินเนาะ ถ้าเฮาจ่งน้อยเฮาก็ต้องเอา เพราะว่าคนเลาะป่าเป็นร้อยเป็นพัน ถ้าเฮาจ่งเฮาก็คือบ่ได้กินนะจ๊ะทุกคน เฮาก็ต้องเก็บเนาะ ไม่อยากเก็บก็ต้องเก็บ ปกไว้ก่อน ยังหน่อยหนึ่ง เสียดาย เสียดายทุกคน คันมันบานนะจักสิซ้ำได้ บานอุยุอะญะอีกแล้วนี่ เห็นไหมบ่แม่นเห็ดเพาะแต่อย่างใดเด้อทุกคนเด้อ ไปนำหาแม่นางโฮงโฮงบาดนี้ นี่จ้า เห็ดจ้า เห็ดสมปีสมเลขนี่ก็เฒ่าอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เฒ่าจ้า นี่ตัวนี้ก็ยังสวยอยู่เนาะ ยังสวยงามอยู่จ้า โอ้ย เห็ดไข่กับพี่น้อง มีแต่ติ่งมันยังน้อยกะแท้ ยังน้อยนิดมากเลยทุกคน ก็เอาสิเนาะ เนี่ย เอาไปเลยเนาะ จ่งไว้ก็ไม่ทันเขาเนาะ เขาสิมาเอาจ้า ก็เลยเก็บอีกแล้ว นี่ ตัวนี้ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่เนาะ เห็นบ่ มันมีแต่ตุ้มน้อยๆ พี่น้องเอ้ย คันสิจ่งไว้ก็บ่เหลือ คนเลาะป่าอยู่พันคน ซ้ำว่า นี่ เอาเจาะน้อยหนึ่งเนาะ อันนี้ก็มีจ้ะทุกคนจ้า เห็นบ่ทุกคน เห็นบ่ เห็นบ่ เนี่ย ไปแกงเนาะ พอดีน้ำออเจาะน้อยหนึ่ง เห็นบ่ทุกคนนี่ โอ้ย โอ้ย น้อยอีหลีได้ หลาย คันมันใหญ่เนี่ยแต่สิงามพี่น้องเอ้ย คันมันใหญ่เนี่ยแต่สิหลาย ขนาดน้อยๆ นี่ก็ได้เนาะ เนี่ยทุกคน เห็นบ่นี่ กำลังขึ้นมาเลยจ้า เอามือนี่แหละพี่น้องเอ้ย สะใจดี ในการจกงัดแงะเนาะ โอ้ย น้อยกะแท้นี่ทุกคน ตัวน้อยนี่บ่เอาซะ ปกไว้ให้เขาเอา ปกไว้เนาะ โอ้ย พี่น้อง เหี่ยนเบิดแล้ว เห็ดไข่ เหี่ยนหมดแล้ว อุ้ย ดอกนี้งามแฮงพี่น้อง ดอกนี้งามแฮง จูมจะเบาะอยู่พี่น้อง มีแต่เห็ดไข่เนาะ อุ้ย มาเมื่อวานนี่คือบ่เห็นเนาะ ได้อยู่นะจ๊ะทุกคน มาจ้า โอ๊ย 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 ใส่เลย เลี้ยวมาข้างน่ะคือเห็นอยู่ ใส่ เจ้าแน่เบิ่งซอยข่อยแน่ เลี้ยวมาข้างน่ะคือว่าเห็นอยู่ มาเบิ่งข้างนี้คือบ่เห็นละบัดนี้ นี่จ้า นี่จ้า เห็นแล้ว เห็นแล้ว พอดีจ้า พอดีแซ่บส่ำนี้นะ พอดีแซ่บ เห็ดไข่เนาะ ตำกิน โอ้ย แซ่บแฮงทุกคน โอ้ย สมาลีอยู่ซอกหลีบแท้เนาะ โอ้ย ตีนยาวแท้ ตีนยาวจังเลยเนาะ โอ้ย ตอมแดดแปะแจ๊ะอยู่พี่น้อง พามาลียังเนาะ เอาขัง เพื่อพี่น้องบ่เห็น เอาขังซะ พามาลีแปะแจ๊ะอยู่จ้า เห็ดไข่นะ โอ้ย ตีนหัก อุ้ย เข้าฮ่มซะพี่น้อง ตีนมัน ไม่สวยเลย ดอกนี้ไม่สวยเลย หาต่อจ้า หาต่อ อุ้ย เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวกจ้า เห็ดปวก เอา คือมาอยู่ผู้เดียวพึ่งวึ่งอย่างนี้เนาะ คือบ่เอิ้นหมู่เอิ้นคู่มาเนาะ ไปทาง อุ้ย เห็ดปวกพี่น้อง เห็นแล้วจ้า เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็ดปวกจ้า เห็ดปวก อุ้ย เน่า เอา คือเน่าละบัดนี้ คือเน่าละจ้า สิถ่าให้มาเอากะบ่เนาะ ผัดจังมาเน่าปาฉันอยู่ โอ้ย เลยเนาะ คือเน่า โอ้ย นี่พี่น้อง นี่จ้า นี่จ้า โอ้ย โอ้ย คือมาเน่าปาฉัน เห็นบ่ทุกคน เห็นบ่ โอ้ย ใบไม้นี่ก็ได้เนาะ เห็ดปวกเน่าปา เบิ่งนี่เน่าแล้วดอกน้อยนั่น เหลือแค่นี้เองเหรอทุกคน มาเด้อ มาเก็บสองดอกนี่ก็เก็บเด้อ มาปนกันนะ โอ้ย ตัวนี้พัดเน่าแล้วนี่พี่น้อง อ้าย ดอกหักซ้ำ โอ้ย เน่า ได้แค่นี้ สามดอกเนาะ หาอีกก่อนเด้อพี่น้อง หาอีกก่อนเด้อ พี่น้อง มันคือเหลือแต่เท่านี้จ้า อุ้ย เน่า แล้วมันสิเป็นตาเอาอีกบ่เนี่ยนี่นะ อุ้ย มันเน่าหมดแล้วพี่น้อง บ่ เน่าหมดแล้วพี่น้อง สิถ่าให้มาเอากะบ่เนาะ ยังมาเน่าปากันอยู่ โอ้ย นี่เนาะ เห็นบ่ทุกคน มันบ่โฟกัสให้สมมุติ กะลกเอาเบิดฮาก อุ้ย ฮากยาวแฮง ฮากยาวมาก อุ้ย อ๋อ จนเหี่ยว เนาะ มื้อวานนี่เขาบ่ได้มาเอาซะพี่น้อง โอ้ย ลำเก่าเขาบอกอันนี้นะ ลำเก่าเขาได้อันนี้นะพี่น้อง เขาเอาแล้วแต่ว่าเขาเอาบ่เบิด โอ้ย คือเป็นนั่นแหละท่านผู้ชม ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ เห็นบ่ทุกคนเนี่ย โอ้ย ฮากยาวก็ดอก ฮากยาวแฮง เอ้ย เปื่อยไปเลยพี่น้องเอ้ย หาต่อจ้า โอ้ย โอ้ยเนาะ ในแต่ลำข้าเจ้าพี่น้อง โอ้ ตีนยาวอีหลี ตีนยาวอีหลีพุ้น คันแม่นเฮาได้นะ โอ้ย อันนี้เขาเคลียร์เบิดแล้ว เขาเอาลำเก่าเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ เขาเคลียร์แตกแตนพี่น้องเบิ่ง ว่าแม่นหมูดุด เขาเคลียร์แตกแตนเบิดแล้วเนี่ย โอ้ย จนเน่าเปื่อยแล้วพี่น้อง ป๊าด ว่าแม่นหมูดุดเอาโลด คือช่วงสิเอาเบิดคักเบิดแน่ บ่ได้จ่งไว้ให้กันเลยเนาะ โอ้ย โอ้ย คือว่าหักกับมุดขึ้นเนาะ เอ้ย หักมุนมีเบิดแล้ว โอ้ย หักจ้า นี่จ้า เห็ดไข่ จอ อุ้ย อุ้ย โอ้ย เห็ดไข่กำลังสวยๆ จ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า เห็นบ่นี่ เห็ดไข่กำลังขึ้น เอาตัวนี้ก่อน เห็นบ่ทุกคน อ๋อ อีตัวนี้ สามดอกมินิมอลเนาะ กำลังพอดี เป็นผู้บ่าวผู้สาวเนาะทุกคน เคลียร์ก่อนเด้อพี่น้อง เคลียร์ก่อนเด้อ เคลียร์ก่อนเด้อ โอ้ย นี่ไง เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว เคลียร์อีกก่อนพี่น้อง เคลียร์อีกก่อน เคลียร์อีกก่อน เห็ดละโงกเหลืองจ้าทุกคนจ้า เห็ดละโงกเหลืองจ้า โอ้ย มาอีกนี่ก็ได้เนาะ สองดอก เอาเตาะเนาะทุกคน แม่นเห็ดละโงกอยู่บ่ทุกคน เอามันคือตีนอันนี้สินะ เห็ดละโงกอยู่บ่ทุกคน สองดอกจ้า สองดอก เนาะ พิสูจน์มันกันเด้อพี่น้อง พิสูจน์มันกันเด้อ เห็ดละโงกเหลืองจ้า ก็ได้อยู่เนาะ เล็กน้อย หาหมู่มันกันเด้อพี่น้อง หาหมู่กันเด้อ เอาละพี่น้อง เมื่อยในการเลาะป่าจ้า ส่วนเจ๊ตุ้ยๆ ยังเลาะอยู่ เพิ่นบ่ทันขึ้นมาเนาะ เฮาก็เลยเลาะมาทางนี้ ก็ได้อยู่เล็กน้อยนะจ๊ะทุกคน เอาเป็นว่าขอบอกขอบใจเบิดสุขุสุคนเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งบ่าวอาจหาเห็ดนะจ๊ะทุกคนจ้า เอาเป็นว่าฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อ สบายดีจ้า